สวัสดีครับนักเรียนป.3 ทุกคนพบกับ Aksorn ออนเลิร์นวิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กครับพร้อมกับหนังสือคู่ใจของพวกเราครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับหยิบขึ้นมากันเลยถึงเวลาแล้วที่เราจะปิดฉากบทนี้ลงด้วยกันนะครับจากที่เราสรุปความรู้แล้วงั้นวันนี้เรามาทบทวนกันนะครับในเรื่องของการประกอบวัตถุและการเปลี่ยนแปลงวัสดุนะครับมาดูกันเลยว่าเราใช้ความรู้ในเรื่องนี้กันนะครับได้หรือไม่ได้เริ่มต้นครับโจทย์ข้อที่1ใหญ่ของเราบอกว่า ดูรูปดูภาพโอ้โหชอบให้ภาพมานี่เราชอบดูมากๆเลยแล้วบอกว่าวัตถุในภาพเนี่ยนะครับประกอบมาจากชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้างนะครับวัตถุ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 เช่นรูปนี้วัตถุก็คือพัดนะครับพัดรูปนี้วัตถุก็คือหมอนนะครับรูปนี้วัตถุก็คือกำไลข้อมือเป็นลูกปัดใช่ไหมเป็นลูกปัดนะครับมีมาให้6รูปนะครับมีว่าวมีกระเป๋านะครับแล้วก็มีเก้าอี้พวกนี้คือวัตถุหมดเลยนะครับและวัตถุนั้นจะต้องมีชิ้นส่วนย่อยๆชิ้นส่วนย่อยนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วเป็นวัสดุชนิดใดนะครับประเภทใดก็มาเริ่มต้นกันรูปที่1ครับรูปพัด พัด บางคนเคยไปซื้อมาเป็นพัดนะครับพลาสติกใช่ไหมพัดพลาสติกนะครับแต่อันนี้เนี่ยดูเลยเป็นพัดไฮโซมากโอ้โห นะครับตรงนี้เนี่ยครูแม็กว่าต้องนะครับเป็นชิ้นส่วนย่อยเป็นแท่งไม้โอ้มีแท่งไม้หลายแท่งด้วยเห็นไหม มีแท่งไม้หลายแท่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนย่อยที่1เลยนะครับครูแม็กก็ขออนุญาตนะครับผมใส่ลงไปครับก็คือนะครับไม้ ต่อกันเลยนะครับไม้แล้วซูมมาดูซิรู้ไหมว่าพัดที่นะครับเขาใช้กันเนี่ยนะครับมันทำมาจากอะไรเอ่ยโอ้มีหลายแบบครับมีทั้งเป็นพลาสติก มีทั้งเป็นผ้ามีทั้งเป็นกระดาษนะครับอันนี้ดูแล้วนะครับดูสวยงามมากเลยนะครูแม็กก็ต้องเป็นพัดราคาแพงแบบยุคโบราณเลยเนี่ยนะครับต้องทำมาจาก กระดาษครับกระดาษครูแม็กครับผมทำมาจากผ้าได้ไหมครับได้เหมือนกันนะมันมีพัดเยอะแยะมากมายจริงไหมนะครูแม็กก็เอาไม้นะครับเอาแบบที่บ้านอาม่าครูแม็กเนี่ยพัดเนี่ยนะครับทำมาจากกระดาษ นะครับกระดาษก็ต้องใช้แบบรักษาเพราะกระดาษเนี่ยมันทะลุง่ายจริงไหมพัดแรงๆเป็นไงโอ้โหนะครับเดี๋ยวหลุดนะครับต่อมานี่เลยครับเวลาพัดเนี่ยนะครับมันกางออกใช่ไหมมันก็หุบได้ กางออกหุบได้ตรงนี้ครับนี่นักเรียนคนไหนรู้บ้างตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรยึดไว้เนี่ยแดงๆเนี่ยนี่ต้องมีน็อตมีน็อตยึดเอาไว้มีสกรูยึดเอาไว้ขันเอาไว้ให้เรียบร้อยนะจะได้พับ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 ได้นะครับโอเคก็จะมีน็อตมีสกรูนั่นเองครับเอาเป็นน็อตแล้วกันนะน็อตนี่ฟังดูง่ายดีน็อตครับ โอเคเรียบร้อยมี3อย่างนะครับรูปที่1ผ่านไปวัตถุนี้เรียกว่าพัดประกอบมาจากชิ้นส่วนย่อยได้แก่นะครับแท่งไม้เป็นวัสดุไม้นะครับส่วนตัวพัดก็จะเป็นกระดาษนั่นเองครับตรงจุดยึดเป็นจุดหมุนก็เป็นน็อตเป็นโลหะนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยรูปที่1ผ่านไปต่อมา2ก็คือหมอนอิงนั่นเองนะครับอันนี้ง่ายเลยหมอนอิงเนี่ยเราจะแบบพิงให้มันสบายอ๋อยสบายเนี่ยคงไม่ใช่เหล็กใช่ไหมนะครับน่าจะเป็นอะไรเป็นผ้าครับโอเคเป็นผ้าครับข้างในต้องนุ่มๆครับนุ่มๆเพราะเรายัดอะไรไว้ยัดนุ่นเอาไว้หรือยัดใยสังเคราะห์ก็ได้นะครับนุ่นมันก็แบบปุยๆนิดนึงนะครับปุยๆนิดนึงนะแต่ว่าใยสังเคราะห์เนี่ยจับดูมันจะแบบเหมือนกับเป็นพลาสติกเป็นเส้นๆขยุกขยุยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณแม่ขอเป็นนุ่นแล้วกันนะเป็นนุ่นเป็นนุ่น นะครับเป็นนุ่นแล้วก็การที่ทำให้ผ้า2บานนะครับผ้า2แผ่นเนี่ยมาประกบกันเป็นหมอนเนี่ยต้องมีการเย็บด้วยเย็บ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 ต้องใช้อะไรต้องใช้เส้นด้ายนั่นเองครับใช้ด้ายโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุในรูปนี้เรียกว่าหมอนมีชิ้นส่วนย่อยๆนะครับ3อย่างนะครับได้แก่ผ้านะครับนุ่นนะครับด้ายนะครับโอเคเสร็จแล้วไปต่อรูปที่3กันเลยครับมาแล้วครับรูปที่3โอ้อันนี้นี่เด็กผู้หญิงนะครับชอบเลยวันนี้ก็ใส่มาใช่ไหมวันนี้ก็ใส่มาใส่ทั้งตัวเลยแขนคอนะครับอะไรอีกนะข้อเท้าเห็นไหมสวยน่ารักนะครับนี่คือกำไลข้อมือนะครับนี่เห็นเม็ดพวกนี้ไหม เราเรียกว่าลูกปัดใช่ไหมครับลูกปัดนี้ก็อาจจะทำมาจากพลาสติกก็ได้ใช่ไหมครับหรือลูกปัดเนี่ยนะครับโอ้ทำมาจากหินก็ได้นะครับว้าวหินนี้ใส่แล้วจะเสริมพลังอันนี้ก็เป็นนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่ใส่เพราะเชื่อหรอกก็ใส่เพราะว่ามันสวยดีบางคนก็ใส่เพราะว่าเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าที่นี้นะครับมาดูกันว่ากำไลข้อมือนี้เนี่ยนะครับน่าจะประกอบมาจากอะไรบ้างก็มีลูกปัดนี่ลูกปัดนะครับแต่ว่าลูกปัดเนี่ยมันมาเรียงนะมันมาเรียงนะครับเป็นนะครับกำไลข้อมือได้เป็นเพราะว่าลูกปัดเนี่ยเขาเจาะรูเอาไว้เนี่ยครูแม็กเล่าให้ฟังเลยนะใครไม่เคยเจอนะลูกปัดกลมๆเขาจะเจาะรูเอาไว้แบบนี้แล้วเขาก็จะใส่นะครับเส้นเอ็นเส้นเอ็นก็จะเป็นเส้นพลาสติกเรียวๆใสๆร้อยเข้าไปนะครับแล้วก็เอาลูกปัดอีกลูกหนึ่งครับมาครับแล้วก็มีรูเอาเชือกเอาเส้นเอ็นพลาสติกเนี่ยร้อยเข้าไปร้อยร้อยร้อยเข้าไปจนกลายเป็นกำไลข้อมือนั่นเองครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนย่อยก็จะมีลูกปัดครับผม ลูกปัดครับ มีใครอีกนะมีอะไรอีกนะมีนะครับเชือกนะครับเชือกนะครับหรือจะเป็นใช้เป็นเส้นเอ็นก็ได้นะครับเส้นเอ็นนะเรียกว่าเส้นเอ็นโอเคไหมมีลูกปัดนะครับมีเชือกแล้วก็มีเส้นเอ็นใสๆนะครับเส้นเอ็นก็อาจจะมีแบบว่าเส้นเอ็นแบบว่าแข็งๆคือใส่แล้วก็แบบใส่ลำบากหน่อย อึ๊บอ่ะใส่ได้ละแล้วบางอันก็จะเป็นเส้นเอ็นที่ยืดได้โหคล้ายๆหนังยางเลยโอเคไหมครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับนี่ก็คือส่วนประกอบย่อยของกำไลข้อมือนั่นเองครับคุณแม่คะลูกปัดนี้หนูขอเขียนเป็น ก้อนหินได้ไหมเป็นหินได้นะครับแล้วแต่ว่าเราใส่กำไลข้อมือแบบไหนนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อมารูปที่4ครับว่าวเลยครับนี่เลยว่าวครับผมนี่ว่าวเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะเป็นโครงล่างแข็งๆแบบนี้อยู่ได้เป็นเพราะว่ามันต้องมีแกนนี่เองนะมีแกนนะครับซึ่งต้องทำมาจากอะไรเอ่ยไม้นะครับดัดเอาไว้หรืออาจจะมาจากโครงลวดก็ได้นะครับโครงลวดก็ได้แล้วก็จะมีผ้านะครับหรือมีกระดาษอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้อะไรนั้นชิ้นส่วนย่อยเนี่ยพวกเราไม่ได้จำเป็นต้องเขียนแล้วออกมาเหมือนกันเป๊ะนะครับไม่จำเป็นนะครับงั้นคุณแม็กเอาคร่าวๆตรงโครงเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ก้านไม้ นะครับหรืออาจจะใช้ลวดโลหะก็ได้ครับลวดโลหะนะครับนำมาขึ้นเป็นโครงเอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็อาจจะใช้กระดาษนะครับหรือผ้าก็ได้นะครับกระดาษหรือผ้านะครับทำเป็นตัวว่าวนั่นเองครับกระดาษหรือผ้าหรือแผ่นพลาสติกบางๆก็ได้นะคือมันแล้วแต่ว่าเราจะหาอะไรเจอเลยนะครับกระดาษผ้านะครับมีเชือกด้วยรู้ไหมจะเล่นว่าวเนี่ยเราต้องจับเชือกใช่ไหมแล้วก็ให้ว่าวลอยขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนอื่นๆเช่นเราอยากจะตกแต่งว่าวของเราให้สวยงามก็อาจจะมีริบบิ้นนะครับมีลูกปัดใส่เข้าไปก็ได้อันนี้เนี่ยแล้วแต่นักเรียนแต่ละคนเลยนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับต่อมารูปที่5กันเลยรูปนี้ครับว้าวน่ารักมากเลยกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับนะกระเป๋าผ้า ก็ต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีผ้านั่นเองครับกระเป๋าผ้าต้องมีผ้าเราอยากจับกระเป๋าผ้าแบบนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆอ่ะเราก็อาจจะใส่นุ่นเข้าไปหรือใส่ใยสังเคราะห์ด้วยก็ได้นะครับอ่ะใส่นุ่นใส่ใยสังเคราะห์นุ่มๆนะครับแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยนะครับต้องมีการเย็บต้องมีการเย็บต้องมีเส้นอะไรเอ่ยต้องมีเส้นด้ายอุ้ยครูแม็กครับนี่มันเหมือนกับหมอนที่เราทำมาเลยนะใช่นะครับแต่ว่าดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่เลยอุ้ยนี่มันอะไรอ่ะเนี่ยมันต้องลูดไปลูดมาเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าซิปใช่ไหมครับดังนั้นนะครับชิ้นส่วนย่อยของกระเป๋าผ้านี้ก็ต้องมีซิปด้วยนะครับโอเคนึกออกใช่ไหมครับเข้าใจนะครับมาต่อกันรูปที่6ครับรูปนี้นะครับวัตถุชิ้นนี้เรียกว่าเก้าอี้นั่นเองนะครับเก้าอี้นั้นก็ต้องมีส่วนประกอบชิ้นส่วนย่อยนะครับเป็นนี่เลยครับโอ้โหนี่ไงไม้นี่ก็ไม้ ครูแม็กครับมีแต่ไม้อย่างเดียวเลยครับ no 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 ไม่ครับไม้ก็ต้องมีตอกตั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 กตอกตะปูยึดเอาไว้นั่นเองครับดังนั้นก็ขอเขียนเลยว่ามีแท่งไม้ นะครับแล้วก็มีตะปูนะครับมีตะปูโอเคไหมป๊อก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 โอเคเรียบร้อยครับเพราะข้อที่1ใหญ่ของเราก็ผ่านกันไปนะครับแบบสบายๆง่ายๆเลยนะครับเราดูให้ออกว่ามีชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรบ้างสังเกตไหมครับว่าในชีวิตจริงของพวกเราเนี่ยวัตถุส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีชิ้นส่วนย่อยที่เป็นวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวโอ้เนี่ยก็2ชนิดใช่ไหมเนี่ยนี่ตั้ง4ชนิดนะครับนี่โอ้โห6ชนิด5ชนิด6ชนิดนะครับโอ้โหเห็นไหมมีหลายหลายชนิดมารวมกันนะครับแล้วคุณแม็กครับมีอะไรบ้างที่เป็นวัสดุชนิดเดียวตัวอย่างเช่นลูกปิงปองไงทั้งลูกเนี่ยเป็นไงเอ่ยมี2ฝามาประกบกันใช่ไหมแล้วก็ยึดไว้ด้วยกาวจริงไหมครับฝาทั้งสองข้างนี่เป็นไงเอ่ย สองข้างนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งคู่เลยจริงไหมนะครับก็อาจจะมีหลายชนิดหรือมีแค่ชนิดเดียวก็ได้เหมือนกันครับมาดูข้อที่2ใหญ่กันเลยดีกว่าครับ ข้อ2ใหญ่บอกว่าดูภาพนะครับแล้วบอกว่าเป็นผลที่เกิดจากการทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือทำให้วัสดุเย็นลงนะครับมีร้อนขึ้นกับเย็นลงนั่นเองครับพร้อมกับบอกว่าวัสดุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรโอ้โหมีแต่ของกิน ของกินบางคนบอกเอาเทียนเป็นของกินหรอครับครูแม็กไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะโอเคมีหลายอย่างเป็นของกินนะครับเริ่ม1ครับกล้วยปิ้ง แม่ค้าครับเอากล้วยมาปอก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 จับดูนุ่มๆนิ่มๆปิ้งเสร็จปุ๊บแข็งเหนียวรสชาติเปลี่ยนกลิ่นหอมโอเคไหมนะครับแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับมีทั้งความแข็งก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมความเหนียวก็ อร่อยนะครับรสชาติก็เปลี่ยนไปนะครับแถมยังมีกลิ่นหอมด้วยนะโอ้มีการเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับเป็นการทำให้วัสดุนะครับร้อนขึ้นครับผม เป็นการทำให้ร้อนขึ้นนะครับเกิดการเปลี่ยนสีนะครับสีของกล้วยปิ้งกับก่อนปิ้งเนี่ยแตกต่างกันเลยครับมีการเปลี่ยนสีมีการเกิดกลิ่นมีการเกิดกลิ่นนะครับมีอะไรอีกเขียนลงไปให้หมดเลยนะครับทุกคนครับเขียนกันเยอะๆครับ นะครับรสชาติก็เปลี่ยนจริงไหมนะครับต่อมารูปที่2ครับ ไอศกรีมเราจะทำไอศกรีมนะครับจากที่เป็นเหลวๆใส่ไข่ใส่นมใส่รสชาติหวานๆลงไปเอาไปแช่เย็นโอเคไหมครับแช่เย็นเป็นการทำให้เย็นลงเป็นการทำให้เย็นลงเพราะฉะนั้นนะครับจากที่เหลวๆก็กลายเป็นแข็งก็คือการเปลี่ยน สถานะครับ เปลี่ยน สถานะโอเคไหมนะครับเปลี่ยนเลยนะฮะถ้าเกิดเรากินไอติมแบบเหลวๆมันไม่อร่อยไงต้องไปแช่ก่อนแบบ ค่อยๆกินจะได้ถือไปกินได้ด้วยนะครับต่อมาครับรูปที่3ครับเทียนครับโอ้ยเทียนนี่เวลาเราจุดเทียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนะครับเทียนจะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นหรือสั้นลงนะฮะถ้าเราจุดเทียนแล้วเทียนยาวขึ้นคือไม่ต้องซื้อใหม่เลยนะครับแถมยังสามารถขายได้ด้วยเราต้องพบว่าพอจุดเทียนแล้วมันนะสั้นลงมันจะมีน้ำตาเทียนไหลออกมาตรงนี้ครับเนี่ยน้ำตาเทียนเทียนร้องไห้ แล้วก็สั้นลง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 เพราะฉะนั้นนะครับเราก็พบว่านะครับเป็นการทำให้ร้อนขึ้นเพราะอะไรจุดไฟไงร้อนขึ้นนะครับ ร้อนขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับเราก็พบว่าขนาดของเทียนเนี่ยใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงครับเล็กลงแถมยังมีกลิ่นออกมาด้วยนะครับร้อนขึ้นเทียนก็จะมีขนาดเล็กลงเพราะว่ามันทำไมเอ่ยมันละลายออกไปนั่นเองครับจากของแข็งกลายเป็นน้ำตาเทียนคือของเหลวโอเคไหมรูปต่อมาครับรูปที่4ครับน้ำแข็งครับเราจะทำน้ำแข็งได้ต้องเอาน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็งนั่นเองครับมั่นใจได้ว่าเป็นการทำให้เย็นลงครับผมเย็นลงก็คือการดูดความร้อนออกมาจากน้ำจนน้ำของเราแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งครับมีการเปลี่ยนสถานะจริงไหมครับมีการเปลี่ยนสถานะ นะครับมีการเปลี่ยนสถานะทีนี้ในรูปนี้เนี่ยนะครับแล้วแต่ว่ามุมมองของนักเรียนจะเป็นอย่างไรอย่างมุมมองของคุณแม่คือเนี่ยตอนแรกมันเป็นน้ำก่อนและเราทำให้กลายเป็นน้ำแข็งแต่นักเรียนบางคนอาจจะมีมุมมองแบบนี้ก็ได้ครับว่าครูแม็กครับรูปนี้มันเป็นน้ำแข็งอยู่ครับแล้วครูแม็กสังเกตไหมครับว่ามันเริ่มมีหยดน้ำ นักเรียนบางคนสังเกตแบบนี้ก็ได้นะครับน้ำแข็งเราวางทิ้งไว้จะรับความร้อนจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับเพื่อเอาความร้อนมาเปลี่ยนสถานะนะครับ เปลี่ยนสถานะนะครับถ้าเมื่อกี้เย็นลงคือเปลี่ยนจากอะไรเอ่ยเปลี่ยนจากสถานะของเหลว นะครับกลายเป็นสถานะของอะไรครับเป็นของแข็งแล้วเรามองย้อนกลับกับครูแม็กครูแม็กครับรูปนี้ผมเห็นว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่ครับและมันก็เริ่มมีน้ำออกมาแบบนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะเหมือนกันแต่เป็นการเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะครับมันจะตอบแบบไหนก็ได้เพราะว่าเรามองรูปรูปหนึ่งเนี่ยก็ได้หลายมุมมองจริงไหมนะครับต่อมารูปที่5กันเลยครับกับรูปที่6นี่ขอวางข้างๆกันเลยเพราะเป็นของที่ครูแม็กชอบกินมากๆเลยครับนี่รูปที่5นี่เอาเนื้อนะครับไปย่างครับปิ้งครับ กลิ่นหอมกลิ่นมาแล้วครับกลิ่นมาแล้วครับสีเปลี่ยนไหมสีก็เปลี่ยนครับอย่าสุกมากอย่าสุกมากสุกมากเดี๋ยวมันแข็งเอาแบบ สุกนิดนึงปุ๊บนุ่มๆยัดเข้าปากเลยนะครับแบบนี้ก็มีการเกิดกลิ่นนะครับมีการเปลี่ยนสีแล้วก็มีรสชาติที่ดีขึ้นด้วยนะครับการนำไปปิ้งเป็นการให้ความร้อนนั่นเองนะครับและมาสุดท้ายรูปที่6ครับคุณแม่ค่ะวันนี้หนูอยากกินวุ้นค่ะเอาผงวุ้นเติมใส่น้ำอุ่นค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 นสุดท้ายเอาไปแช่แข็งครับ ไปแช่เย็นก็ได้นะวุ้นเนี่ยแช่เย็นก็ยังถือว่ากลายเป็นวุ้นได้เหมือนกันโอเคไหมครับการนำไปเข้าตู้เย็นไม่ว่าจะเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับหรือช่องแช่แข็งนั้นเป็นการให้ความเย็นนะครับเป็นการดึงความร้อนออกมาแล้วแต่จะเรียกโอเคไหมครับนั่นก็คือการทำให้อุณหภูมิลดลงทำให้เย็นลงนั่นเองนะครับและมันก็จะเปลี่ยนจากเหลวๆกลายเป็นแข็งๆก็คือการเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือนะครับเรื่องราวของอะไรเอ่ยนะครับการเปลี่ยนนะครับวัสดุนะครับวัสดุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปนะครับแล้วก็ในข้อที่1นั้นก็จะเป็นเรื่องของนะฮะ การประกอบนะครับวัสดุนะครับว่า วัตถุ1ชิ้นเนี่ยมีวัสดุอะไรนะครับอยู่บ้างนะครับมีชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรบ้างทั้งหมดนี้นะครับข้อ1ใหญ่และข้อ2ใหญ่ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนเนี่ยที่มีคำตอบนะครับไม่ได้เหมือนครูแม็กเป๊ะนะครับไม่ได้เหมือนเป๊ะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันหลากหลายใช่ไหมหมอนอิงบ้านครูแม็กกับหมอนอิงบ้านนักเรียนเป็นไงก็ไม่เหมือนกันนะครับโอเคครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้นะครับไปทบทวนกันด้วยนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าง่ายๆน่ารักน่ารักนะครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยครับทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าจะลืมเรื่องนี้ก็อย่าลืมนะครับหยิบหนังสือเล่มนี้มาครับรวมถึงในคาบเรียนถัดไปด้วยนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่1ของอักษรครับแล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education